สวัสดีครับ วันนี้พบกับจ่ามดนะครับ วันนี้ผมจะ มาสอนเทคนิคการเสียบยอดมะนาวคาเวียร์นะครับ อุปกรณ์นะครับ เราจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนเลย 1นะครับ คัตเตอร์ นะครับ 2 กรรไกรตัดกิ่ง 3 เทปพันแผล และอันนี้ สำลีจุ่มแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับ เราจะเช็ดทำความสะอาด กรรไกรก่อน ครับ แล้วก็ มีด คัตเตอร์ เช็ดแล้วก็ผึ่งลมแป๊บเดียวก็แห้งนะครับ แห้งแล้วเราก็จะมาทำกัน นะครับ จะแนะนำ นี่เป็นตอส้มโอนะครับ ตอส้มโอเราได้แต่งใบตัดใบออกนะครับ แล้วก็ตัด นี่ คือตอส้มโอ เลือกขนาดแล้วก็กิ่งพันธุ์ดี นี่กิ่งพันธุ์มะนาวคาเวียร์นะครับ เราตัดมาแล้ว ตัดผมแต่งไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูทีแรก คือที่แต่งไว้เนี่ยคือผมจะตัดหนามช่วงนี้ออกนะครับ แต่งหนามแต่งใบออก เพราะว่ามันเป็นอุปสรรค ในการทำนะครับ เพราะแต่งออกแล้วมันจะได้ไม่ทิ่มมือเรานะครับ เราแต่งตอเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ มาผ่าตอนะครับ ผ่าครึ่ง ที่ส่วนจะใช้เทคนิคการผ่าครึ่งนะครับ ใช้คัตเตอร์ผ่าลงไปตรงกลาง ประมาณ 2 เซนนะครับ ผ่า ลงไปแผลเดียวนะครับ แผลเดียวก็คือ กดลงไปปึ๊บ ลงไปแผลเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำนี้ต่อ นี่ครับ กิ่งพันธุ์ดี กิ่งพันธุ์มะนาวคาเวียร์ นะครับ ปาดเป็นรูปปากฉลามนะครับ พยายามให้ได้ปาด ครั้งเดียวนะครับ แผลหนึ่งให้ได้เลย แต่ถ้าไม่ได้เราก็จะมาแต่งอีกนิดหน่อย ไม่เป็นไร อันนี้ได้แล้ว ปาด2ทีนะครับ เสร็จแล้ว จะเป็นรูปริมแบบนี้ นะครับ จะเป็นรูปริม เดี๋ยวเห็นไหมเอ่ย นี่ เป็นรูปริม เสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบลงไป นะครับ ที่เราผ่าไว้ กับตอนะครับ เสียบลงไปเลย ปึ๊บนะครับ เสียบไปให้ เปลือกนะครับ เปลือก ของกิ่งพันธุ์ดีกับ ตอนะครับ เสมอกันให้เท่ากันนะครับ เพื่อให้เนื้อเยื่อ ติดนะครับให้เสมอกันข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเทปพันนะครับ เทปใส สำหรับพันต้นไม้หาซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ นี่ก็มาพัน พันให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้แผลขยื่นนะครับ เสร็จ พันไว้แบบนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ จะไป อบใส่ถุงไว้ ประมาณ1เดือนนะครับ หรือประมาณเดือนกับอีก7วันนะครับ แล้วแต่นะครับ เราดูว่าแผลมันสนิทหรือยังนะครับผม โอเค เดี๋ยว พาไป เอาเข้าถุงอบกันนะครับ หลังจากที่เรา เสียบยอดพันธุ์ดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ นำมาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงอบนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการควบแน่นนะครับ ใส่ถุงนะครับ เราเขียนชื่อไว้ ยี่ห้ออะไร แล้วก็วันที่ไว้ จะได้ไม่ลืมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณ1เดือน